สวัสดีค่ะ พบกับแอมที่ปรึกษาด้านการบริการ MG SaengareeAuto วันนี้เราจะมาทำการไขข้อข้องใจว่าจำเป็นไหมที่ต้องล้างห้องเครื่องเผาไหม้หัวฉีด และหัวฉีดมีหน้าที่ทำอะไรค่ะ หัวฉีดมีหน้าที่ในการกระจายน้ำมันไปยังห้องเครื่องยนต์ และก่อให้เกิดแรงดัน ช่วยให้รถมีการขับเคลื่อนบนท้องถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประหยัดน้ำมันอีกด้วย ดังนั้นถ้าหัวฉีดสึกหรอจะทำให้รถที่คุณรักเสื่อมสภาพ รถจะมีอาการกระตุกเหยียบไม่ขึ้น หรือขับแล้วเปลืองน้ำมันมากขึ้น ก็ต้องเสียตังค์เสียเวลาซ่อมเพิ่มอีกหลายพันบาทเลยนะคะ เมื่อเห็นความสำคัญของหัวฉีดแล้ว เราต้องดูแลเพื่อให้มีสภาพที่พร้อมสำหรับการใช้งาน นี่เลยค่ะ น้ำยาล้างห้องเผาไหม้หัวฉีด ควรหมั่นล้างทุกหนึ่งครั้งหรือ หก เดือน หรือเมื่อรถท่านมีอาการกระตุกเร่งไม่ขึ้นกินน้ำมัน น้ำยาตัวนี้จะช่วยเพิ่มอัตราเร่งให้ดีขึ้น สำหรับลูกค้าที่ต้องการนำรถกลับมาใช้บริการ สามารถนำรถเข้ามาบริการที่ MGSAENGAREEAUTO สาขาศรีนครินทร์ สาขารังสิตคลองสี่ สาขาไทยราช ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อรถกับใคร ถ้าคุณยังไม่ได้คุยกับแสงอารี